สเปรย์กันน้ำกันน้ำได้จริงๆไหม ถ้าเกิดไม่ได้ทำยังไงวะ อุ้ย อุ้ย นี่พอฉีดเรารู้สึกรองเท้ามันใหม่ขึ้นยังไงก็ไม่รู้อะ สีมันบริงขึ้นอะ
Workpoint Review อะไร work บอก work
สวัสดีค่ะ Workpoint Review อะไร Work ก็บอก Work วันนี้อยู่กับ VC หลิวนะคะ วันนี้เนี่ยหลิวจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศตอนนี้แหละ บ้านเรามันก็แปรปรวนนิดนึงเนาะ วันหนึ่งฝนตกวันหนึ่งแดดออก เราก็เดาไม่ได้ อย่างบางวันที่แบบเฮ้ยแดดจ้ามาก เราก็ไม่ได้พกร่มออกไป ใส่รองเท้าผ้าใบสวยออกไปเลยนะ สรุปฝนตก ซึ่งเราก็ต้องเดินข้างถนนเนาะทุกคน แล้วรองเท้าผ้าใบสุดรักของเราเนี่ยก็จะเปรอะจะเปื้อน เอามาซักก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยหลิวก็จะมี item มาช่วยก็คือสเปรย์กันน้ำนั่นเองเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งสเปรย์กันน้ำตัวนี้ปกติคือหลิวก็ใช้อยู่แล้ว เอาไว้ฉีดรองเท้าของหลิวแบบเกือบจะทุกคู่นะคะที่มี เพราะว่ามันเป็น item กันตายจริงๆอะ่ะ มันทำให้รองเท้าเราอะ่ะอยู่ได้นานมากกว่าเดิม ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่แค่ฉีดรองเท้าได้อย่างเดียวนะคะ ก็ฉีดอย่างอื่นได้ด้วย กระเป๋าอะไรที่เราอยากจะให้มันแบบกันน้ำแล้วก็อยู่กับเราไปได้แบบนานๆมากขึ้นนะคะ วันนี้นะคะ <laughs> ก็เลยจะมารีวิวว่าวิธีการใช้มันเป็นยังไง มันต้องฉีดนานแค่ไหน แล้วก็เราจะมาทดลองด้วยค่ะว่าพอฉีดแล้วเนี่ยมันกันน้ำได้จริงๆไหม เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำก่อนว่าวิธีใช้เจ้าตัวสเปรย์กันน้ำเนี่ยใช้ยังไงเนาะขั้นแรกเลยค่ะ เราก็ต้องทำความสะอาดรองเท้าของเราให้สะอาด อย่าให้มีฝุ่นมีดินหรืออะไรแบบเปื้อนเลยนะคะ เพราะว่าเวลาฉีดเข้าไปเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบถ้ามีฝุ่นอยู่มันก็จะล็อกเข้าไปในรองเท้าเราเลย เพราะฉะนั้นทำความสะอาดให้ดีค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ก็พระเอกของเราก็มาแล้ว เราก็เขย่าเขาให้เข้ากันให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มฉีดได้เลย ตอนฉีดเนี่ยหลิวแนะนำให้ฉีดกลางแจ้งนะคะ เพราะว่าถ้าเราฉีดข้างในเนี่ยด้วยความเป็นสเปรย์มันก็จะมีกลิ่นมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสูดดมเข้าไปก็จะมีความแบบไม่ safe กับร่างกายเรานิดนึง ก็ออกมาฉีดข้างนอกกันนะคะ ตอนฉีดเนี่ยให้ฉีดห่างจากรองเท้าประมาณ1ฟุตนะคะ หรือว่าประมาณ1ไม้บรรทัดแบบนี้ นะคะ พอฉีดเสร็จเนี่ยเราจะต้องฉีด2รอบนะคะทุกคน รอบแรกก็คือทิ้งไว้ 15-20 นาที พอครบแล้วเนี่ยรอบที่2ก็ทิ้งไว้อีก 24 ชั่วโมงค่ะ เท่านี้ก็คือเสร็จแล้วรองเท้าเราก็สามารถกันน้ำเรียบร้อย เอาไปย่ำน้ำอะไรก็ปลอดภัยหายห่วงแล้วค่ะ ซึ่งเมื่อคืนนะคะหลิวก็ได้ฉีดไปแล้ว1ข้างเรียบร้อยก็คือข้างนี้นะคะ แล้วก็ฉีดตามที่เขาบอกเป๊ะๆเลยก็คือฉีด2รอบทิ้งไว้ 15 นาที แล้วก็ฉีดอีกรอบนึงนะคะ ตามแบบฉบับเลย เดี๋ยวหลิวจะฉีดทิ้งไว้ข้างนึงนะคะ ทิ้งไว้1คืน เพื่อดูว่าพรุ่งนี้เจ้าข้างเนี้ยจะสามารถกันน้ำกันฝนได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาฉีดให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงเนาะ มาลุ้นกัน นี่ก็ฉีดให้ทั่วเลยนะคะ คือสเปรย์ตัวนี้มันต้องฉีดทิ้งไว้เนาะ เราก็เลยอยากจะทดลองว่าแบบถ้าทิ้งไว้1คืนเลยเนี่ย มันจะสามารถกันน้ำได้จริงๆหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะ ก็เราจะมาดูกันว่าเขาจะสามารถกันน้ำได้จริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับข้างนี้นะคะ ซึ่งข้างเนี้ยไม่ได้ฉีดเนาะ นี่นะคะ เราก็มีอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างก็คือสเปรย์ฉีดน้ำของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาจำลองฝนตกกัน เดี๋ยวเริ่มจากข้างที่ยังไม่ได้ฉีดก่อนละกันนะคะ ข้างนี้ไม่ได้ฉีดเนาะ เราก็จะฉีดน้ำเข้าไปเลย อุ้ย รองเท้าใหม่เลยนะเนี่ย <laughs> ชุ่มๆเลยนะคะเปิบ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 นี่อันนี้คือชุ่มมาก ตัวรองเท้าผ้าใบเนี่ยเป็นผ้านะคะทุกคน ตอนนี้คือน้ำก็ได้ซึมเข้าไปในผ้ารองเท้าผ้าใบแล้วเรียบร้อยเนี่ย พอเราจับเราเปียกมาก แต่ตรงยางเนี่ยมันก็ยังด้วยความเป็นยางเนาะ มันก็จะมีน้ำเกาะอยู่แบบนี้นะคะ ก็คือตัวเนี่ยไม่กันน้ำเลย ถ้าเกิดเราใส่เราไปย่ำน้ำเนี่ยยังไงยังไงนะคะ น้ำก็เข้าไปในรองเท้าเราไปโดนถุงเท้าโดนเท้าเราแน่นอน หรือคิดว่านะความดินความอะไรต่างๆ มันก็จะเข้าไปอุดตรงร่องอย่างเงี้ย เราก็จะซักยากนะคะ โอเค อันนี้ก็ข้างที่ยังไม่ได้ฉีดก็เปียกไปแล้วเรียบร้อยค่ะ มาถึงข้างที่เราฉีดทิ้งไว้เมื่อคืนนะคะ ก็คือข้างนี้ เดี๋ยวเราจะลองฉีดน้ำกันว่ามันจะแตกต่างหรือเปล่า ไป ลุ้นนะ <laughs> ถ้าเกิดไม่ได้ทำยังไงวะ โอเค หนึ่ง สอง สาม หุย หุย คือน้ำที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันเกาะอยู่ข้างบนผ้าเลย สมมติว่าเราฉีดลงไปที่พลาสติกใช่ไหมคะทุกคน น้ำมันก็จะเกาะเป็นจุดๆๆๆอยู่ แต่ถ้าฉีดที่ผ้าน้ำมันจะซึมเข้าไปใช่ไหม แต่เนี่ยเราฉีดเจ้าตัวเนี้ยทิ้งไว้เมื่อคืนน่ะ น้ำมันไม่ซึมเข้าผ้าเลย คือเกาะอยู่ข้างบนผ้าเหมือนเกาะอยู่บนพลาสติกเลยค่ะ นี่นะคะ ก็คือน้ำเนี่ยไม่เข้าไปในผ้าเลย คือมันเกาะติดอยู่ข้างบน ผ้าเลย นี่นะคะ ก็คือมันกันน้ำ น้ำไม่เข้าไปเลย ก็คือเกาะอยู่ข้างบนแบบนี้ อันนี้คือข้างที่เราไม่ได้ฉีดนะคะ ก็คือน้ำเนี่ย มันซึมเข้าไปในผ้าหมดเลยแบบนี้ ดูความแตกต่าง สุดยอด โอเคค่ะ การทดลองของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คิดว่า มันไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆแหละ วันนี้เลยอยากจะมานำเสนอให้ดูนะคะ ว่ามันมีไอเทมตัวนี้อยู่ที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆให้เก็บของใช้ของรักของหวงของเราได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ทดสอบแค่นี้ยังไม่พอค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบอีกคู่หนึ่งว่าถ้าเกิดว่าเราฉีดแค่รอบเดียว ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเนี้ย มันจะยังพอกันน้ำได้หรือเปล่าสำหรับแบบความฉุกเฉินในชีวิตนะคะ เราจะมาทดลองให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ เปลี่ยนคู่ค่ะ เป็นคู่นี้นะคะ นี่ก็เป็นรองเท้าผ้าใบอีกคู่ของหลิวที่ มันก็เก่าแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ยังรักมันอยู่เนาะ อยากให้มันอยู่ไปนานๆ คู่นี้ยังไม่เคยฉีด ก็เลยจะมาฉีดในวันนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ เราก็ทำตามขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นแรกอันนี้คือหลิวก็ปัดฝุ่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่มันเหลืองก็คือเป็นสีมันนะคะเพื่อนๆ มันแค่เก่า ก็เขย่าขวดนะคะ จากนั้นก็เริ่มฉีดเลย ห่างจากรองเท้าประมาณ1ฟุต นี่พอฉีดเรารู้สึกรองเท้ามันใหม่ขึ้นยังไงก็ไม่รู้อะ สีมันบริงขึ้นอะ
A few moments later.
โอเคค่ะ ผ่านไป 10 นาทีแล้วนะคะทุกคน เราก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันกันน้ำได้หรือเปล่านะคะ กับการทิ้งไว้แค่ 10 นาที เดี๋ยวหลิวฉีดคู่ที่ยังไม่ฉีดก่อนละกัน ปึ๊บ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  มันก็จะ ซับน้ำไปหมดเลยนะ เพราะว่านี้มันเป็นผ้าด้วย ก็ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอดค่ะ ส่วนข้างที่ฉีดไป 10 นาทีนะคะ มันไม่กันน้ำค่ะทุกคน ก็ตามที่คาดไว้นะคะว่าการฉีดสเปรย์กันน้ำเนี่ยต้องมีเวลาทิ้งไว้สัก1วัน ทิ้งไว้สักข้ามคืนอย่างเงี้ยก็ยังดีนะคะ สเปรย์ถึงจะได้ประสิทธิภาพแล้วก็สามารถกันน้ำได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าฉีดทิ้งไว้แค่ 10 นาที 20 นาทีอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะทุกคน เวลาใครจะใช้เนี่ยก็เตรียมเผื่อเวลาไว้ด้วยละกันค่ะ อันนี้ก็เป็นการทดลองที่ไม่เคยทำเองที่บ้านเลยเนาะ <laughs> นี่ก็มาทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะว่าการฉีดแต่ละอย่างเป็นยังไง แล้วก็การฉีดสเปรย์กันน้ำเนี่ยมันได้ผลจริงๆไหม ซึ่งสรุปแล้วก็คือได้ผลนะคะ แต่ต้องใช้เวลาสักนิดสักหน่อยให้น้องสเปรย์เนี่ยได้เซ็ตตัว แล้วก็สามารถกันน้ำได้อย่างดีเนาะ หรือก็สรุปเลยละกันว่าเจ้าตัวสเปรย์กันน้ำเนี่ย work นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยอย่างยี่ห้อที่หลิวใช้ก็คือยี่ห้อ Sneaker Proof นะคะ ตัวนี้ สามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ Shopee Lazada ต่างๆนะคะ ออนไลน์อะไรเงี้ย ลอง search ได้เลยว่าสเปรย์กันน้ำนะคะสำหรับฉีดรองเท้า ราคาเจ้ายี่ห้อนี้นะคะ อยู่ที่ 259 บาทค่ะ ราคาไม่แพงเนาะ สามารถจับต้องได้ แล้วหลิวรู้สึกว่าจากที่ใช้เนี่ยน่าจะใช้ได้หลายคู่อยู่ สัก 4-5 คู่อย่างเงี้ยได้เลยเนาะ สามารถฉีดจนแบบน้องกันน้ำได้ completely เลย หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับหน้าฝนที่ฝนตกแบบนี้แล้วอยากจะรักษารองเท้าของตัวเองก็สามารถไปซื้อสเปรย์กันน้ำมาใช้กันได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook Workpoint Today Play ค่ะ วันนี้หลิวก็ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ